เกียรติประวัติของร้อยโทสุวิทย์โสภาเจริญ ร้อยโทสุวิทย์โสภาเจริญ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี เป็นบุตรของพ่อบุตรโสภาเจริญ แม่ก้านโสภาเจริญ มีพี่น้อง แปด คน การสมรสเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สมรสกับนางปิติยาโสภาเจริญ มีบุตรหญิงจำนวนหนึ่งคน คือ นางสาวโสรยาโสภาเจริญ การรับราชการ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เข้ารับราชการทหารตามพระราชบัญญัติที่กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สี่ ค่ายจิรประวัติ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เข้ารับการศึกษาหลักสูตรนักเรียนนายสิบเหล่าทหารราบ หลักสูตร หนึ่ง ปี รุ่นที่ หก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งจ่ากองร้อย กองร้อยกองบังคับการ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สี่ ค่ายจิรประวัติ จังหวัดนครสวรรค์ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตำแหน่งนายทหารชำนาญงาน กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สี่ ค่ายจิรประวัติ จังหวัดนครสวรรค์ การปฏิบัติราชการสนาม หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปฏิบัติงานเพื่อปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ พื้นที่กองทัพภาคที่สามส่วนหน้า โครงการพพพ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปฏิบัติงานเพื่อปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ พื้นที่กองทัพภาคที่สามส่วนหน้า ร้อยทพสามห้าศูนย์สี่ ทพสามห้า หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปฏิบัติงานเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามแผนป้องกันประเทศ ชกลสี่ เกียรติคุณ เมื่อ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับโล่เกียรติคุณเป็นกำลังพลดีเด่น มีความประพฤติดี ขยันหมั่นเพียร ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูไว้ เพื่อเป็นเกียรติประวัติ และเมื่อ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เกษียณอายุราชการ ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ สังกัดมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ประวัติ ร้อยโท ราเชนมานนท์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ตำบลหนองกรด อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เป็นบุตรคนโตของพ่อสังเวียนมานนท์ แม่กัญญามานนท์ มีพี่น้องสี่คน ชายสาม หญิงหนึ่ง สมรสกับนางรุจิราพรมานนท์ มีบุตรหนึ่งคน คือ นางสาวอลิสลามานนท์ การรับราชการ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เข้ารับราชการทหารตามพรบผลัดที่สอง กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สี่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บรรจุเข้ารับราชการเหล่าราบที่กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สี่ การศึกษาหลังรับราชการ สำเร็จการศึกษาหลักสูตรจู่โจม รุ่นที่ หนึ่งร้อยสิบสาม โรงเรียนสงครามพิเศษ สำเร็จการศึกษาหลักสูตรภาษาประเทศเพื่อนบ้าน ภาษาพม่า ที่กรมยุทธศึกษาทหารบก กรุงเทพ การปฏิบัติงานราชการสนาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปฏิบัติงานสนามป้องกันอธิปไตยไทยลาว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปฏิบัติงานราชการสนาม ชคสามสี่ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปฏิบัติงานกองกำลังรักษาสันติภาพประเทศติมอร์ตะวันออก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปฏิบัติงานราชการสนาม ชกลสี่ พื้นที่อำเภอพบพระ จังหวัดตาก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปฏิบัติงานราชการสนาม พื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ปฏิบัติงานราชการสนาม ชกลสี่ พื้นที่อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปฏิบัติงานพื้นที่อำเภอพบพระ จังหวัดตาก และเมื่อ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เกษียณอายุราชการ ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ สังกัดมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สี่ ขอขอบคุณท่านที่สละแรงกายแรงใจในการปฏิบัติภารกิจให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี และขอให้ท่านมีพลานามัยที่แข็งแรง หากวันใดต้องการความช่วยเหลือจากกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สี่ เรายินดีช่วยเหลือท่านด้วยความเต็มใจ